ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน มีผู้ถวายพระทหารฝากถวายอาหาร นายแพทย์สุพิษกันชัย พร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา แล้วก็คุณอมตะ อินอินทานนท์ จังหวัดนครปฐม แล้วก็กลุ่มเพื่อนเพื่อนเพื่อนทิศหนุ่ย สามกลุ่ม วันนี้เป็นวันพุธ ที่สาม เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันแรมสิบค่ำเดือนสี่ปีมะโรง พระทั้งหมดสามสิบห้ารูป ลงมาฉันสามสิบเอ็ดรูป นาคสาม แต่เมื่อวานเป็นวันสำคัญยิ่งในศรัทธาญาติโยมลูกหลานในวัดของเรา เราได้เซ็นสัญญาว่าจ้างพิพิธภัณฑ์ พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตวัดป่านาคำน้อยนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ มีหนังสือค้ำประกัน หลวงพ่อจะอ่านให้ฟังโยๆนิดหน่อยนะ สัญญาจ้าง เหมางานก่อสร้างโครงการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็ หนังสือค้ำประกัน เลขที่ ตัว ตัวเลขยาวเหยียดในลูกหลานนะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ข้าพเจ้า ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่สำนักงานเลขที่ ถนนจตุจักร แล้วก็ตามที่บริษัทติทาจำกัด บริษัทติทานะลูกหลานนะ คล้ายๆว่า บริษัทติทากับบริษัท ปฏิปทา การก่อสร้างพิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะ และเงินประกันเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญนะ เงินประกันผลงานนะลูกหลานนะ หนังสือนี้สัญญาค้ำประกันฉบับนี้ธนาคาร ขอรับเป็นผู้ค้ำประกันผู้รับจ้างต่อผู้ว่าจ้างสำหรับเงิน ค่าจ้างล่วงหน้าตามสัญญา จ้างเหมา ก่อสร้างดังกล่าวในข้อหนึ่งภายในวงเงิน สี่สิบเอ็ดล้านนะลูกหลานนะ สี่สิบเอ็ดล้าน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบเจ็ดสตังค์ อันนี้ก็คือ เมื่อเซ็นสัญญาเมื่อวานนี้แล้วนะเราก็จะต้องเอาเงินตัวนี้ละค้ำประกัน ให้เขาไปก่อน เพราะว่าถึงยังไง ทางบริษัทลิทาก็ขนของเข้ามามากแล้วพวก เหล็กนั่น หลายสิบ ห้าหกรถสิบสิบแปดล้อนะ ขนมาเข้ามาแล้วก็พนักงานเข้ามาเกือบก็เป็นจะเป็นร้อยละ แล้วก็เริ่มทำงานมาแล้วนะ อันนี้ก็เราก็จะต้องหาจตุปัจจัย ให้เขาและลูกหลานนะ เงินสี่สิบเอ็ดล้านไม่ใช่ธรรมดาแล้ววะค้ำประกัน สี่สิบเอ็ดล้านสองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์นะ แล้วก็เริ่มเขาเริ่มลงมือตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมหกเจ็ดนะเริ่ม ได้ขนของเข้ามา เนี่ยทำก่อนสัญญาเหมือนกันเพราะว่า เราไปตกลงกันแล้วก็ เขาก็ทำหนังสือเข้ามาเลย หนังสือเข้ามาในหน้างานเราก็ให้เขามาเลยเพราะตกลงกันแล้วนะ เขามาทำงานวันที่สิบห้ามีคอหกเจ็ด จะมอบงานในวันนี้ลูกหลานนะ เขาจะเสร็จมอบงานเมื่อเขาเสร็จมอบงานเขาจะมอบ เมื่องานนี้เสร็จเขาจะมอบงานวันที่สี่เขาว่างั้นนะวันที่สี่มีนาคมหกเก้านะ วันที่สี่มีนาคมหกเก้า ดำเนินการแก้ไขสมบูรณ์ คล้ายๆกับว่า ถึงจะมอบงานแล้วก็เถอะนะแต่เราจึงดู ว่าตรงนั้นควรจะแก้ไขคนนี้ควรจะทำอย่างคนอย่างนี้ลักษณะอย่างนั้นแหละ ดำเนินการแก้ไขสมบูรณ์ วันที่สี่มีคอหกเก้า วันที่สี่มีคอก็แปลว่าสมบูรณ์งานทุกอย่าง อันนี้ถ้าใครยังมีชีวิตอยู่ท่านผู้ตายจำไว้ได้ลูกหลานเนอะ <laughs> การผู้ตายไปเลยไปอยู่สวรรค์ค่อยเบิ่งเท่านั้นแหละ และก็งบประมาณ งบประมาณทั้งหมด ตามที่เซ็นสัญญา สี่ร้อยสิบล้าน สองแสน สี่ร้อยสิบล้าน สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าบาท หกสิบสามสตางค์ งบประมาณที่เราจะหาเงินมาสร้างนะ สี่ร้อยสิบล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ห้าบาทหกสิบสามสตางค์ ผู้รับ ผู้รับเหมาผู้รับเหมาก่อสร้างรับเงินล่วงหน้า เงินล่วงหน้าว่าสี่สิบเอ็ดล้านสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกหลานนะ รับเงินล่วงหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสัญญา รวมภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย เป็นสี่สิบเอ็ดล้าน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าก็จะมีเงิน ทางบริษัทจะมีเงิน ค้ำประกันตัวเองอีก ถ้าข้าพเจ้าเบี้ยว ทำงานไม่เสร็จแล้วเสร็จ ให้ปรับข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ อันนี้ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็คงจะเขียนเช็คค้ำประกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ผู้ว่าจ้าง อันนี้ก็เราเล่าเก่าๆให้คณะสัตยาญาติโยม ทั้งอยู่ใกล้ทั้งอยู่ไกล ได้ฟัง เพราะงานนี้ไม่ใช่งานของหลวงพ่อคนเดียวนะ เป็นงานของ พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่านั่นนะเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วเสร็จมาแล้วก็ เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติของ ชาติบ้านเมือง อย่างเจดีย์ของหลวงตาเมื่อสร้างเสร็จแล้วเป็นของใครหลวงพ่อไม่ได้เข้าไปครอบงำนะลูกหลาน แต่ว่าการก่อสร้างโอ้ โหฟัดหัวเวียง ไปลงประชามติ ที่จิตโภชนาภาคก็หลายครั้งสวนช่างธรรมก็หลายครั้งที่บ้านตาดก็มี แต่ที่ไหนๆที่จะสร้างได้เพราะลูกศิษย์ลูกหาหลวงตามากมาย ก่อนที่จะสร้างขึ้นมาได้ลุกขึ้นขึ้นมาได้ขนาดนั้นก็โธ่ไม่ใช่ธรรมดา แต่สำหรับของเราไม่มีอะไรนะ เพราะว่าหลวงพ่อ เป็นเจ้าเรื่อง เป็นเจ้าของงาน มีแต่ว่าจะหาเงินเท่านั้นเอง จะตกปัจจัยจากศรัทธาญาติโยมลูกหลานเท่านั้นนะ ผู้มีศรัทธาก็ขอเชิญนะมาร่วมกัน ถ้าบอกผู้ที่ไม่คิดว่าจะได้บุญเฮ้ยไปหาสร้างแต่วัตถุไว้ ข้าไม่เห็นด้วยหรอกทำไมไม่สร้างใจเออเอาสร้างใจซะ สร้างแต่ใจไม่ต้องสร้างวัตถุ แต่ตามไม่จริง การวัดสร้างวัตถุก็ดีการสร้างใจก็ดีมันต้องไปด้วยกันนะศรัทธาญาติโยมนะ ไม่ใช่ว่าจะหากินใส่ผักใส่ท้องแล้วก็จบไปไม่ใช่ มันต้องสร้างวัตถุ มีวัตถุด้วยพระพุทธเจ้าที่ได้ท่านได้ตรัสรู้ท่านก็ยืนหยัดยืนยันว่าที่เราได้ตรัสรู้เนี่ยเพราะผลทานของข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญ บำเพ็ญทาน จากนั้นก็เป็นเบื้องต้นจากนั้นก็บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีสิบ ทั้งย่อทั้งหย่อนด้วยเป็นสามสิบ ทั้งตึงทั้งกลางและก็หย่อน รวมก็เป็นสามสิบทัศ แต่ตัวจริงจริงๆเจ๋งจริงๆก็คือสิบทัศ พระพุทธเจ้าบำเพ็ญไม่ใช่แต่จะบำเพ็ญแต่จิตใจอย่างเดียวนะ ถ้าบำเพ็ญจิตใจอย่างเดียวก็ได้ อย่างพระพาหิยะนะ พระพาหิยะ เมื่อท่านได้เป็นพระอรหันต์เมื่อได้ฟังได้ฟังได้ฟังโอวาทพระพุทธเจ้า บนกลางถนนวัด กรุงสาวัตถีเนี่ย เยธัมมาเหตุตปวา เรื่องทั้งหลายเกิดมาจากเหตุนะพาหิยะนะ ต้องดูที่เหตุแก้ที่เหตุปรับปรุงที่เหตุ ถ้าเหตุดีแล้วผลก็ต้องดีนะ ท่านรู้ต้นเหตุก็คือใจท่านก็ปรับปรุงที่ใจของท่านท่านก็เป็นพระอรหันต์ที่ใจของท่าน ในเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านไม่เคยทำบุญทำทานไว้ในอดีต เลยในอัฐบริขาร พระพุทธพระพุทธองค์มองดูบุพกรรม ในอดีตชาติของท่านพาหิยะทั้งที่ท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้วนะ ท่านมองดูโอ้พาหิยะเนี่ยไม่เคยทำบุญทำทาน ไม่เคยทำอัฐบริขารมาก่อน เอ่อ เรียกเอหิภิกขุไม่ได้ ตามปกติผู้ได้สำเร็จมรรคขนาดมรรคผลขนาดนั้นพระพุทธเจ้าต้องบอกเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวไว้ดีแล้วนะ ก็เป็นคล้ายๆกับบริขารลอยมาในอากาศเลยก็เป็นพระภิกษุ บวชเป็นภิกษุ ในขณะนั้นเลยนั่นเลยว่าบวชด้วยบวชด้วยเอหิภิกขุ คล้ายๆว่าเป็นผู้มีบุญบารมี แต่พระพาหิยะนี่ท่านมีบุญบารมีจริงอยู่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าไม่มีอานิสงส์ในการทำทาน เรียกไม่ได้ไปพาหิยะ เธอไปแสวงหาอัฐบริขารให้พร้อมซะก่อนเนอะเธอจึงบวชเนอะ นั่นแหละอันนี้ก็คือพระพาหิยะท่านก็เลย เดินโตเตออกมาหาอัฐบริขารก็เลยยัว วัวแม่ลูกอ่อนก็เลยชนท่านท่านและก็ท่านก็เลยปรินิพพานนะไม่ใช่มรณภาพนะ ปรินิพพานเพราะอะไรเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ <coughs> สมัยเป็นโยมท่านก็เป็นเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ถ้าเรามาพิจารณาดู ทบทวนดู ในการเกิดของพวกเราในการบำเพ็ญคุณงามความดีของพวกเรา มันต้องสัมปยุตไปได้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 หลายๆอย่าง มีอานิสงส์ทานด้วยอานิสงส์ศีลด้วยอานิสงส์ภาวนาด้วย ประกอบคุณงามความดี อย่างพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้กับบำเพ็ญ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวว่าบารมีสิบทัศนะ ทานศีนะปะวิขะสะอะเมอุนะ <laughs> ทาทาศีนะปะวิขะสะอะเมอุนะ คือสิบนะทาแปลว่าทานสีแปลว่าศีล ทาสีนะแปลว่าเนคขมะเนคขมะก็คือนักบวช ทาปะคือปะแปลว่าปัญญา วิวิริยะ ขะแปลว่าขันติ ปะวิขะสะสัจจะอธิษฐาน อะ อธิษฐานอะเมเมตตาอุนะอุเบกขา ทาสีนะปะวิขะสะอะเมอุ อันนี้คือบารมีของพระพุทธเจ้าที่ท่านบำเพ็ญ สี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป อันนี้ก็พวกเราถึงจะทำการอะไรก็ตามแล้วก็ต้องเก็บเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีไปเรื่อยๆถ้าว่าสร้างกองบวชเอออ้าว อันนี้สร้างพระเจดีย์ก็อ้าวสร้างพระพุทธรูปก็น้ำทำ เเพราะเราไม่เดือดร้อนนะถ้าเราเดือดร้อนอย่านะ ลูกหลานนะ ถ้าใครก็ตามถ้าทำไปแล้วเดือดร้อนตัวเองอย่า อย่าทำนะ หลวงพ่อเองห้ามนะ แต่ถ้าหากว่ามี กินล้นปากเหลือคออยู่แล้ว แต่ว่าการทำบุญขี้เหนียวเสียสละขี้เหนียวนั้นไปว่า ถ้าจะว่าโง่ประเภทหนึ่งก็ไม่น่าจะผิดเหมือนกัน เพราะมันมองไม่เห็นในอนาคตไม่เชื่อในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกต่างหาก พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องมีทานมีศีลนะมีภาวนานะหลักธรรมคำสอน พอตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก ภพหน้าชาติหน้ามีจริงเฮ้ยไม่มีหรอกชาติเดียวเท่านี้แหละเออนะก็แล้วไปนะ ถ้าพวกเราคิดว่ามีภพหน้าชาติหน้าอยู่นะ เออเราก็ควรจะบำเพ็ญควรจะสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเรา เออเพราะว่าอานิสงส์ทานเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุนตัวของเราสู่สัมไปสู่สัมปรายิกภพนะ เออแต่ทำแล้วก็ไม่ให้เดือดร้อนอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ถ้าใครเดือดร้อนอาญานะ แล้วคนอื่นทำเราจะไปกระแหนกระแหนเขาไม่ได้นะ ถ้าเกิดมาพบหน้าชาติหน้านะจะได้อะไรมาเนี่ย มีแต่คนกลั่นแกล้งมีแต่คน ดูถูกเหยียดหยามรังแกรังควานเรา เพราะอะไรเพราะ เราไปทำให้กับเขามาก่อน นี่แหละ มีแต่อนุโมทนาถ้าใครทำดี ถ้าใครทำดีอนุโมทนาถ้าใครทำชั่ว อย่าเข้ามาใกล้ หนีห่างๆเดี๋ยวจะเป็นมลทิน เดี๋ยวขี้ตมขี้โคลนขี้จะมาติด จะมาติดมาแตะเรา ออกห่างออกห่างๆใครทำคุณงามความดีเออเอาอนุโมทนาสาธุด้วยบุญด้วยกุศลเนอะ มันต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ แต่เมื่อวานเนี่ยก็เซ็นสัญญา เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น ทุกอย่างทุกหน่วยทุกทุก หมู่ทุกเหล่า ทางพี่น้องประชาชน หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอนายูง ทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอบต เทศบาล ก็มาร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา เพราะว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็คงจะเป็นสง่าราศีเป็นศักดิ์ศรีเป็น ไฮไลท์ของจังหวัดของอำเภอนายูงแห่งหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันนั่นแหละลูกหลานนะ เป็นหน้าเป็นตาของท้องถิ่น แต่หลวงพ่อเนี่ยสร้างเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ไปตามทางลงของหลวงพ่อละ เพื่อสร้างเสร็จแล้วให้เป็นประโยชน์ ต่อสาธารณชน ต่อพี่น้องลูกหลานต่อไปภายภาคหน้า พี่น้องลูกหลานภายภาคหน้าเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ เขาก็จะได้รักษา ถ้าบางคนบางท่านเออหลวงพ่อ สร้างขึ้นมาแล้วใครจะเป็นคนดูแลเป็นคนรักษา ถ้าเราคิดอย่างนั้นขึ้นมาคงจะคงจะทำอะไรไม่ได้เพราะเหตุใดเพราะ คิดไปแล้วไม่มีใครจะดูแลกินใส่ปากใส่ท้องแล้วก็จบ แต่ตามไม่จริงถ้าหากว่าเขาเห็นคุณค่าเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์นะ เออเขาก็ต้องรักษาเอง อย่างประเทศอินเดียก็เหมือนกันนะ คนโบราณก็สร้าง ถ้ำอชันตาและถ้ำที่ไหนๆ ถาวรวัตถุไว้มากมาย เออแต่พอสมัยนั้นเขาสร้างนะเขาก็เห็นคุณค่าเขาสร้างอย่างตั้งอกตั้งใจทำ แต่พอต่อมาพอลูกพอหลานไม่เห็นคุณค่ามิแต่เกิดศึกสงครามแย่งชิงกัน ผลในสุดก็เป็นรกร้างว่างเปล่าไปหมดมีแต่ป่าดงพงไพรหนาพืชขึ้นมาอีก เออ พอมาถึงพืชขึ้นมาอีกมาถึงยุคหนึ่งสมัยหนึ่งโอ้อันนี้คนโบราณเขาสร้างเอาไว้เนี่ย เออไปปรับปรุงแก้ไขอีกอย่างซ้ำมาซันต้าเนี่ย เออ พอขึ้นมาปรับปรุงคนหลั่งไหลเข้าไปวะเนี่ยไปดูไปกราบไปไหว้เคารพสักการะ นี่แหละถ้าว่าชุกยุคใด ยุคใดสมัยใดคนไม่เห็นคุณค่า ในวัตถุนั้นก็ด้อยก็ด้อยคุณค่าลง ถ้าหากว่ายุคใดสมัยใด พี่น้องลูกหลาน เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ ในด้านวัตถุนั้นๆเขาก็ต้องดูแลบำรุงรักษาให้ดีที่สุดปรับปรุงแก้ไขให้มันสมบูรณ์ขึ้น อันนั้นก็เป็นประโยชน์ต่อยุคต่อสมัยต่อคนต่อยุคนั้นสมัยนั้น ถ้าคนยุคนั้นสมัยนั้นเห็นคุณค่ากับ สิ่งวัตถุก็เป็นคุณค่าขึ้นมา ถ้าว่ายุคใดสมัยใดคนในยุคนั้นมองไม่เห็นคุณค่า ในวัตถุคุณค่าในยุคนั้นสมัยนั้นก็ด้อยลงไป <laughs> มันเป็นธรรมชาติลูกหลาน อันนี้เราต้องรู้ เราไม่เรียนเราเรียนธรรมะขนาดนี้เราจะไม่รู้ธรรมชาติเพียงแค่นั้นมันก็โง่แต่สิวะ เราต้องเรียนรู้ธรรมชาติจุดนั้นอีกเหมือนกัน แต่เราทำไมจึงสร้างวัตถุเอาบางทีอาจจะมียุค เขาเห็นด้วย อย่างน้อยก็ยุคของเราในลูกหลานที่สร้างขึ้นมาต้องเห็นด้วยไปชั่วระยะหนึ่ง แต่ต่อไปเขาไม่เห็นด้วยอันนั้นก็เป็นเรื่องของลูกของหลานต่อไปภายภาคหน้าเราไม่ว่ากัน มันโลกนี้มันโลกอนิจจังอยู่แล้ว ถ้าเราภาวนาเราปฏิบัติถึงขนาดนี้ไม่เห็นกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาจะไปเห็นอะไร เราต้องมองเห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยงทุกขังคือเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา วัตถุที่สร้างขึ้นมาไม่ใช่ตัวตนของเรานะ ขนาดร่างขนาดร่างกายของเราที่นั่งด้วยกันนี่นะ ตั้งแต่หัวจดเท้าก็ยังไม่ใช่ของเรานะ เอาไปด้วยไม่ได้อีกสักอีกสักวันหนึ่ง เขาก็ไปฝังดินบ้าง เอาไปเผาไฟทิ้งบ้างยังเหลือแต่กระดูกฮะ จะเป็นของเราได้ยังไง จากนั้นใจของเราก็เนี่ยนะ ออกจากร่างกายไปเนี่ยออกจากร่างตัวเองไปไปไปปฏิสนธิไปหาเกิดที่อื่นอีก แต่คนที่มีบุญที่เราได้สร้างไว้แล้วเนี่ย ได้สร้างพระเจดีย์ได้สร้างพระวิหารได้สร้างแนวปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สาธุ ข้าพเจ้าได้สร้างบำเพ็ญคุณงามความดีได้สร้างถาวรไว้ในพระพุทธศาสนา ได้บูชา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยบุญอานิสงส์เหล่านี้ข้าพเจ้า ใจของข้าพเจ้าดวงวิญญาณของข้าพเจ้า ออกจากภพนี้ชาตินี้ไปสู่สัมปรายิกภพ คำว่าทุกข์ยากลำบากจะได้มีในในการเกิดในภพภูมินั้นๆเนี่ยเราก็ตั้งฟังตั้งปาตั้งความปรารถนาเพราะเราทำดีนะ เมื่อเราทำดีแล้วนี่แหละเราก็ต้องอธิษฐาน ต่อคุณงามความดีที่เราได้ทำไว้นะ ถ้าเราจะหามาแต่กินแต่ปากแต่ท้องแต่ปากแต่ท้องอิ่มท้องเราไปถ่าย หามากินอีกเอาไปถ่ายอีก ผลที่สุดถึงข่าวแก่ก็ตายไปไม่รู้จะระลึกถึงอะไรถึง ไม่จะระลึกถึงความชั่วของตนเองเท่านั้น ถึงและความชั่วไม่มีไม่มีทางที่จะไป ความสุขความเจริญได้นะลูกหลานนะ ความเลวความชั่ว ความ ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งปวงเป็นโมหะนะ โมหะไม่จะตกต่ำเท่านั้น ไปเกิดเป็นไปตกนรกขึ้นมาแล้วเกิดเกิดมาเป็นหมูหมากาไก่เป็นได้ทั้งนั้นโลกนะเพราะนั้นพวกเราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว ควรจะสร้างคุณงามความดีควรจะสร้างบุญกุศลเข้าสู่จิตใจนะดีที่สุดนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะ อนุโมทนาให้พรให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังขิปเมวะสมิจาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังปาลัง อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกา พลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุจเตสสาสยสิทธิทานังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจโพคังวุธีจยัสวาสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา